อักขระเลขยันต์บนเครื่องแต่งกายโนรา อักขระเลขยันต์ในการลงกำกับไว้บนเครื่องแต่งกายโนรา ดังที่สวัสดิ์ช่วยภูช่วย โนรา จังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวเอาไว้ว่า การแต่งตัวของโนราแทบทุกชิ้น ไม่ว่าจะสวมเครื่องแต่งกายชนิดใด จะต้องมีคาถากำกับทั้งสิ้น เริ่มตั้งแต่การใส่สนับเพลาหรือกางเกง ก็จะต้องท่องคาถาว่า โอ้ อ่าว ในขณะที่ใส่กางเกง เมื่อใส่เครื่องลูกปัดครบทุกชิ้น จนถึงการใส่ทับทรวง ขณะที่กำลังใส่ทับทรวง ก็จะท่องคาถาว่า นะ รัก ส่ง ในขณะที่สวมกำไล ก็จะต้องท่องคาถาว่า นะสอด โมใส่ ในขณะที่ใส่เล็บก็จะต้องคาถาว่า ปุ ลิ จนกระทั่งถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการสวมเสิร์ช โดยการสวมเสิร์ชก่อนที่เราจะสวมเสิร์ชนั้น ก็จะต้องมีการลงอักขระที่หน้าผากของผู้รำว่า นะ มะ พะ ทะ โดยการเขียนจะเริ่มต้นจากด้านซ้ายไปด้านขวา ซึ่งในการเขียนอาจจะเขียนด้วยดินสอ หรือใช้มือเขียนก็ได้ หลังจากนั้นก็จะลงที่หน้าเสิร์ชว่า มะ อะ อุ โดยเริ่มจากด้านซ้ายไปด้านขวาเช่นกัน และเมื่อกำลังสวมเสิร์ชก็จะต้องท่องคาถาว่า โอม สีแสง ให้หน้าข้าแดงดั่งแสงพระอาทิตย์ โม สถิต อันล้ำเลิศ ยออ งามประเสริฐ ยิ่งกว่ามนุษย์ทั้งหลาย ทั้งหญิง ทั้งชาย ทั้งเฒ่า ทั้งแก่ สัพเพชนาพาหุ ชนาสัพเพพุทธา ชนาจิตตัง อิเมมามัง รักขันตุ สัพพทา ปิยัง มะมา จะเห็นได้ว่าการสวมเครื่องแต่งกายทุกชิ้น ล้วนจะต้องมีคาถาในการกำกับทั้งสิ้น ก็เพราะมีความเชื่อว่าจะทำให้มีคนรัก เมตตา เอ็นดู โดยไม่ว่าจะดูที่ชิ้นส่วนใดของโนรา ก็จะมีความสวยงาม ต้องตา ต้องใจของผู้ชมทั้งหมด นอกจากผู้รำแล้ว นายพรานซึ่งเป็นตัวตลกประจำคณะโนรา ก็จะต้องมีการเขียนคาถากำกับ ซึ่งทำโดยการเขียนด้วยก้านพลู นิ้ว หรือดินสออย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เปลือกปากล่างว่า หีล่อดอ และเขียนที่เปลือกปากบนว่า ดอล่อหี โดยจะเขียนจากด้านซ้ายไปด้านขวา เหตุที่เขียนดังนี้ เพราะเชื่อว่า ขณะที่พรานกำลังแสดงอยู่บนเวที คำพูดจะทำให้คนดูเกิดความสนุก คล้อยตาม ก็จะต้องมีคำที่เกี่ยวกับอวัยวะเพศ ดังนั้นคำกล่าวข้างต้นจึงถือว่าเป็นคำที่ใช้มาดัดแปลง ให้มีสองแง่ สองง่าม เพื่อเอาใจคนดูให้เกิดความสนุกสนานและตลกขบขัน บรรณานุกรม ความเชื่อเกี่ยวกับการแสดงของโนรา โสภา ชายเกต พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง